ตรงไหนพี่
จะมันจะเข้าป่านะแต่มันไม่เข้า เดี๋ยว Cool Zaa จองเนี้ยเดี๋ยวมันอยู่แถวเนี้ย
ครับผม โอ้ ประเด็นก็คือนะครับผมไปตกพ่อคอกแม่คอกปลาแล้วใครจะเลี้ยงลูกปลา ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าปลานักล่านะครับที่อยู่ในแม่น้ำน้ำจืดนะครับผมที่เป็นห่วงโซ่อาหารสูงสุดก็คือปลาชะโดนั่นเองถ้าเกิดมนุษย์เรานะครับหรือนักตกปลาไม่ไปควบคุมประชากรของปลาชะโดนะแล้วจะมีปลานักล่าอันใดมาทำให้ปลาชะโดลดน้อยจำนวนลงนะครับผมดังนั้นระบบนิเวศได้ออกแบบมาให้สมดุลอยู่แล้วเพราะปลาชะโดหนึ่งคู่นะครับออกลูกคอกมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะประมาณหมื่นกว่าตัวได้นะครับผมหนึ่งตัวออกสองครั้งเพราะไข่จะมีสองข้างนะครับปลาชะโดนะดังนั้นคอกแรกนะครับผมถ้าเกิดเราจำกัดจำนวนพ่อแม่ของปลาชะโดได้แล้วเนี่ยปลาชะโดที่รอดเหลือออกไปนะครับอย่างน้อยประมาณ ห้าพัน กว่าตัวเนี่ยนะครับคอกแรกเนี่ยถ้าลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกปลากระสูบเอยปลาช่อนเอยหรือปลานักล่าอื่นๆมากินลูกคอกนะครับรวมทั้งมนุษย์เรานะครับก็ยังหลงเหลืออยู่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วคิดดูนะครับว่าในอ่างหนึ่งอ่างเขื่อนหนึ่งเขื่อนแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำเนี่ยมีคอกเนี่ยไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยนะครับถ้าเกิดมนุษย์เรานะไม่ไปจำกัดประชากรจำนวนของพ่อคอกแม่คอกเพื่อนะครับให้ปลานักล่ามากินลูกปลาชะโดนะครับผมหรือลูกคอกเนี่ยจำนวนเนี่ยผมว่ามันเต็มอ่างแน่นอนแล้วถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมีแต่ปลานักล่าเต็มอ่างเต็มเขื่อนเนี่ยแล้วปลาอื่นๆเขาจะอยู่ยังไงดังนั้นห่วงโซ่อาหารธรรมชาติออกแบบมาแล้วนะครับสิ่งที่จะจำกัดจำนวนประชากรของปลาชะโดหรือปลานักล่าได้เนี่ยก็คือมนุษย์เรานี่เองนะครับการที่เราตกพ่อคอกแม่คอกออกมาก็ไปช่วยลดหรือจำกัดจำนวนประชากรของปลาชะโดได้เพราะว่าอะไรถ้าเกิดมีพ่อคอกแม่คอกนะปลานักล่าหรือปลากระสูบฝูงปลากระสูบจะเข้ามากินลูกเนี่ยไม่สามารถกินได้เลยนะแล้วคิดดูว่าถ้าหนึ่งคอกเนี่ยหลุดรอดไปสักประมาณ ห้าพัน ตัวถึง สี่พัน ตัวเนี่ยโอ้โห ผมว่าน่ากลัวยิ่งกว่าปลาหมอคางดำอีกนะนะครับผมดังนั้นนะครับระบบนิเวศนะครับออกแบบมาเพื่อให้พวกเรานะครับจำกัดจำนวนประชากรของสัตว์น้ำอยู่แล้วเราไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าเห็นนักตกปลาไปตกพ่อคอกแม่คอกแล้วเนี่ยไปทำลายระบบนิเวศไปทำลายชีวิตเขาแล้วเขาจะเลี้ยงลูกแล้วเขาจะคือไม่ต้องไปคิดแทนนะครับผมหรือบางสิ่งบางอย่างนะครับเราไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายกับชีวิตก็ได้นะครับไร้สาระบ้างก็ดีนะจริงจังมากเกินไปนะครับมันไม่สนุกเอามันไม่มีความสุขเอาดังนั้น Cool Zaa ก็เลยคิดว่าบางสิ่งบางอย่างอย่าไปจริงจังอะไรเลยนะครับเพราะสัจธรรมที่แท้จริงก็คือความจริงเป็นสิ่งไม่เที่ยงนะครับนี่คือแก่นนะครับผมเราไปจริงจังกับชีวิตมากทำให้เรา เป็นทุกข์ทำให้เราเครียดทำให้เราซีเรียสทำให้เราคิดแทนคนอื่นนะครับแล้วสิ่งที่ตามมาคือเป็นการโต้แย้งกันระหว่างสองฝ่ายฝั่งที่เห็นด้วยกับฝั่งไม่เห็นด้วยนะครับผมนะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการตีคอกชะโดเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายนะครับไปตกคอกชะโดใครว่าตกง่ายนะลองไปตกดูนะครับบางคอกนี่ไล่ทั้งวันแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมต้องเปลี่ยนเหยื่อต้องดูอาการของปลาต้องเอาชนะกับอุปสรรคเนี่ยเห็นไหม Cool Zaa ยังมีอุปสรรคก็คือต้นบัวนะครับเห็นไหมเราจะต้องเอาชนะและแก้ปัญหามันก็คือเกมกีฬาเกมหนึ่งที่เราจะต้องท้าทายเพื่อเอาชนะว่าเฮ้ยเกมเกมนี้เราจะปิดฉากได้ไหมนะครับผมเราจะต้องรู้ว่าอุปกรณ์ที่เหมาะสมรู้ว่าการที่เราออกเขื่อนออกอ่างมันจะต้องมีความปลอดภัยมีความ safety ยังไงดูด้านหน้า Cool Zaa สิครับพายุเข้ามาแล้วนะอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยกระแสลมมาเนี่ยพัดคลื่นน้ำเป็นคลื่นเนี่ยแล้วเราเรือเราจะออกไปได้ยังไงจะขึ้นฝั่งไปได้ยังไงทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการผจญภัยมันคือเกมกีฬามันคือสิ่งที่ท้าทายและมันคือความตื่นเต้นดังนั้นใครที่อาจจะหวังดีแต่ยังไม่เข้าใจนะครับผม Cool Zaa ก็เลยอยากจะนำคลิปนี้มาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจและทำใจเป็นกลางชีวิตนะครับผมไร้สาระบ้างก็ได้นะครับโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะใครมีไอเดียหรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะมาแชร์ใต้คอมเมนต์ Cool Zaa เปิดโอกาสให้แชร์รับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผมเนาะวันนี้นะครับอย่าไปซีเรียสนะครับว่าคอกชะโดนะครับพ่อแม่เขาตกไปแล้วเนี่ยลูกเขาจะอยู่ยังไงไม่ต้องไปคิดแทนปลานะครับผมปลาก็คืออาหารดังนั้น Cool Zaa ตกมาได้ Cool Zaa ก็นำไปประกอบอาหารเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ได้ตกมาทิ้งขว้างนะครับตัวไหนที่ Cool Zaa ไม่เอา Cool Zaa ก็ปล่อยคืนนะครับมันเป็นข้อดีของปลาด้วยซ้ำเขาจะได้เขตเบ็ดเขาจะได้เลี้ยงลูกเขานะครับฝูงนี้ก็จะได้เติบโตไปอย่างน้อยเล็ดลอดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้านักตกปลาก็จะได้มีปลาชะโดได้มาตกได้มาเล่นกันอีกนะครับผมชาวบ้านในละแวกนะครับก็เกิดรายได้เมื่อมีปลาชะโดออกมาเยอะๆนะครับเขาก็ไปช้อนลูกปลามาขายนะครับผมช้อนแบบเป็นๆนะเป็นอาชีพใหม่เลยนะครับช้อนลูกปลาชะโดขายนะครับผมเนี่ยนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามองนะครับเห็นคุณค่านะครับทุกอย่างก็เกิดประโยชน์ได้แต่ถ้าเราจริงจังมากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความขัดแย้งนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
เคว้ง อ้า เคว้ง ปลาซาลิ้นรัว ปลาซาลิ้นรัว ถึงแล้วครับพะเยา มาถึงแล้วพะเยา ถึงแล้วพะเยา อ้า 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 มาถึงแล้วพะเยา วู้